โอ้โหปลาบิน
บุษบาอรัตนะครับกับปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ
มันดีดแล้วบ่ โอ้โหปลาบิน ฮะ ไม่รู้ตีลงงมเลย ลงงมเลย อือหือ
โอ้ ไม่ได้ตัวนี้ มันสุดยอดอะครับ บุษบาทำฤทธิ์ครับ มันวิ่งดูจังนู นี่ โอ้ เฮ้ย ใส่อยู่นู่น ไปไม่ได้ด้วย ดีวิชาจับลูกคลัก อะไรไหม เอาผมมาคนนี้ บุษบาอรัตนะครับกับปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับ โหทุลักทุเลมากเลยมันโดดแล้วครับแล้วก็มันเอาหัวมุดหญ้านู่น ก็จะหาตัวมันเจอ โอเคนึกว่าหลุดแล้วแต่ยังได้ตัวนะครับฝากไว้ด้วยกบยางบุษบาอรัต